สวัสดีค่ะ อยู่กับเอิญที่นี่ช่องหึงช่องเสียว ช่องที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงมาให้คุณค่ะ โอเค วันนี้นะคะ เอิญก็มี 10 ข้อนะคะ มาฝากสำหรับความหมายของการจูบแต่ละจุดบนเรือนร่างของเรานะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ เพราะว่ามันเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างคู่รักเนาะเดี๋ยวแต่ส่วนมากจะเน้นไปในทางผู้ชายมอบให้กับผู้หญิงมากกว่านะคะ วันนี้เอิญจะมาบอกว่าการที่ผู้ชายจูบเราแต่ละจุดบนเรือนร่างของเราเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นช่องบนนะคะว่ามันมีความหมายอะไร แต่อันนี้จะเป็นความหมายที่แบบสากลนะ ไม่ได้ลงลึกถึงขนาดนั้นนะคะ โอเค เรามาดูจุดแรกกันเลย จุดแรกนะคะ จุ๊บเส้นผม จุ๊บเส้นผมอาจจะหมายถึงหอมสูดดม หรือว่าแค่แบบปากจุ๊บ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าจุ๊บเส้นผมเนี่ยความหมายก็คือความคิดถึงคุณคำนึงถึงอะไรประมาณนี้เหมือนกับ feel แบบว่าเราจากกันไปนานอะไรเงี้ยเราก็แบบสูดดมแบบ เข้าเต็มปอดเลยอะไรอย่างงี้นะคะ 2 จุ๊บหน้าผากเดี๋ยวขอใช้ตัวช่วยก่อนนะ ตัวช่วย ไม่มีผู้ชายนะคะ จุ๊บหน้าผากก็คือแบบนี้ จุ๊บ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  อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกเอ็นดู ห่วงใย ทนุถนอมนะคะ ต่อไป จุ๊บที่เปลือกตา ปิ๊ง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 เป็นความรู้สึกหลงไหลให้ปลื้ม ปลื้มปริ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วนะมันขึ้นอยู่ที่บริบทนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดเราแบบเราจุ๊บก่อนนอนหมายถึงว่าพูดแบบ good night แล้วก็จุ๊บเปลือกตาหรือว่าจุ๊บหน้าผากเนี่ย อันนี้มันก็จะให้อีกความหมายนึงก็คือเอ็นดูอะ feel ประมาณคล้ายๆกันเอ็นดูจุ๊บหลงไหลหลับฝันดีนะอะไรประมาณเนี้ย มันขึ้นอยู่ที่บริบทว่า เขามันขึ้นอยู่ที่บริบทว่าคนรักของคุณเขาจะลงน้ำหนักเยอะไหม อันนี้ผู้ชายกับผู้หญิงทำให้คล้ายๆกันเลย แต่ว่าส่วนมากจะมองไปในทางที่ผู้ชายทำให้ผู้หญิงมากกว่านะคะ ต่อไปการจุ๊บใบหู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บติดดอกไม้ <laughs> การจุ๊บใบหูเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่ายั่วยวนเชื้อเชิญ feel มาแบบ feel ประมาณแบบก็มาดิครับอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แต่จริงๆแล้วการจุ๊บใบหูมันไม่ค่อยได้เห็นบ่อยเนาะ ส่วนมากก็จะจุ๊บแค่แบบ ตรงแบบไม่ใช่ใบหูอะค่ะ ตรงใกล้ๆรูหูเขาเรียกอะไร ตรงใกล้ๆรูหูอะต้นหูเราเรียกอะไร กกหูอะคนอีสานเรียกกกหูอะที่อื่นเราไม่รู้ว่าเรียกอะไร <laughs> นะ ก็จะแบบ แต่ว่าถ้าเกิดถึงขั้นแบบยั่วยวนแบบเป่าหูเป่าอะไรบดบี้อันนั้นคือมันไปถึงบนเตียงแล้วนะคะ ต่อไปจุ๊บจมูก ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งจุ๊บจมูกจะ feel เหมือนกับเขาเอ็นดูเรา แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญของเขานะคะ ข้อต่อไปข้อ6นะคะ จุ๊บแก้มทำแก้มป่องๆ <laughs> อันนี้จะแทนความรักความหวังดีนะคะ ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อไปจุ๊บริมฝีปาก อันนี้ใครๆก็ชอบ จุ๊บแบบนี้นะคะ แบบเป็นแบบจุ๊บปากจุ๊บแบบ จุ๊บแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบว่าจุ๊บแบบดูดดื่มนะคะ ก็คือจุ๊บแบบจุ๊บอะไรอย่างเงี้ย คือเอาแค่ปากไปแตะอะไม่ใช่แบบจุ๊บแบบดูดดื่ม อันนี้มันจะเหมือนเขามอบความรักให้กับเรา เหมือนถ่ายทอดแบบเขาเรียกอะไรนะ เหมือนถ่ายทอดทายาทอสูรอะก็คือถ่ายทอดมอบความรู้สึกความรักให้กับเรานะคะ ต่อไปจุ๊บต้นคอ ปิ๊งปิ๊งความรู้สึกก็จะหลงไหลยั่วยวนแล้วก็ยึดติดว่าฉันจะอยู่กับคนนี้ ฉันจะเอาคนนี้นะคะ ข้อที่ 9 ว้าว มาเร็วๆเรียงๆนะคะ จุ๊บหลังมือ จุ๊บหลังมือก็คือปึ๊บปึ๊บนี่จุ๊บหลังมือ ความรู้สึกก็จะเป็นความเคารพ เป็นความนับถือ แต่เอิญมองว่ามันเป็นความหลงไหลได้เหมือนกันนะ อันนี้คือส่วนตัวเลยนะ เอิญมองว่ามันเป็นความหลงไหลได้เหมือนกัน feel เหมือนประมาณแบบว่าเราจุ๊บหลังมือแล้วเราก็เชิดหน้าขึ้นแล้วก็สบตากับเขา มันรู้สึกว่าแบบหลงไหลให้ปลื้มอยู่นะ เป็นความรู้สึกแบบหลงไหล อยากครอบครองอะไรประมาณนี้ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว จุ๊บหัวไหล่ ความหมายของการจุ๊บหัวไหล่ก็คือ อยากให้เราอยู่เคียงข้างไปด้วยตลอดไปเลย ไม่อยากให้เราจากไปไหนนะคะ feel ประมาณแบบว่าเดินมาข้างหลังเราอะแล้วก็แบบโอบกอดจากด้านหลังแล้วก็จุ๊บหัวไหล่ อันนี้ค่อนข้างที่จะโรแมนติกนิดนึงแล้วก็ดูเศร้านะคะ โอเค 10 ข้อนะคะ ใครโดนจุ๊บแบบไหนกันบ้าง จริงๆแล้วมันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากกว่านี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับบริบทนะ อย่างเช่นเราจุ๊บก่อนนอนนะจุ๊บหน้าผาก จุ๊บจมูก จุ๊บปากอะไรอย่างเงี้ย feel มันจะประมาณแบบว่าจุ๊บหน้าผากก็เอ็นดูคุณจัง ขอให้คุณหลับฝันดีนะ จุ๊บจมูกก็เอ็นดูเด็กน้อย คล้ายๆกัน หลงไหล น่ารัก ฝันดีนะ อะไรอย่างเงี้ย จุ๊บปากก็ประมาณว่าผมรักคุณนะ ฝันดีนะที่รัก อันนี้คือความหมายมันจะ feel ประมาณนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็ความรู้สึกที่เราจะมอบให้ ถ้าเกิดเราเน้นหนักเน้นเบาแบบความรู้สึกก็จะอีกแบบนึง สมมติว่าถ้าเกิดจุ๊บปากอย่างเงี้ยในบริบทที่กำลังหยอกเย้ากันอยู่ แล้วก็เน้นแรงแบบอย่างเงี้ยมวบใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ได้ feel แบบผมรักคุณนะที่รัก มันก็จะแบบโอ๊ยตัวเองน่ารักจัง อันเนี้ยมันจะให้ feel แบบนี้มากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นอย่างที่เอิญพูดเสียทีเดียวนะคะ ดูบริบทดูอะไรหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวเราจะได้สัมผัสเองอะนะคะ ว่ามันรู้สึกยังไง โอเค คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ดูได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ หวังว่าจะ enjoy ไปกับเอิญสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ